อ่ะยกที่สามครับมาลุยกันต่อครับตีเข้าไปเสียบคืน หมัดขวามาครับ เพชรขวัญชัย เตะนี่ครับ ต่อยขวาแล้วเตะขวาครับเจอแข้งซ้ายหมัดขวาของเพชรขวัญชัย เตะซ้ายครับ มาหมัดหนึ่งสองครับขยับเข้ามาต่อยครับเพชรขวัญชัย สุวัฒน์เล็กทีเก้าเก้าก็เนี่ยครับรอดักจังหวะสองครับถีบไว้ก่อน ถึงตัวครับตีไม่ตีครับ ขยับเข้ามาจะเตะก็ยังติดบังครับ จับได้โอ้ยแหมทำสวยครับ แหมเต็มสีข้างเลยครับ จับได้จังหวะโต้ของสุวัฒน์เล็กโต้เตะขวามาเพชรขวัญชัย ขยับแล้วหนีครับหมัดขวาแต่ว่า คู่ต่อสู้รู้ทันแล้วครับ เตะซ้ายมาเตะซ้ายอีกทีหนึ่ง แหมเสียหลักครับ จังหวะสุดท้ายของเพชรขวัญชัยครับ เดินขยับเข้าไปครับเพชรขวัญชัยครับ จิ้มขวาเตะซ้าย ตีไว้พยายามบิดมา อืม พี่เน่เดี๋ยวพี่เน่เอาเอามอเตอร์ไซค์มาเปล่า เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่กลับเลยป่ะหรือว่า ต้องเก็บของต้องต้องช่วย ผมขับรถเลยเลยสนามมวย โอ้ยแหมจังหวะทิ้งมาครับหมัดซ้ายของสุวัฒน์เล็กครับ ถีบไว้ก่อนครับเพชรขวัญชัย เตะซ้ายไป ถีบโดนแข้งขวามาแหมจังหวะเขาพอดีครับเขายกแข้งขึ้นมาเตะพอดีเหมือนกันครับ หมดยกที่สาม
ที่สี่ครับผู้นำรายการมวยมันวันศุกร์ครับ โอ้โหหักเขาแต่ตัวเองล้ม นานๆจะเห็นมวยรุ่นพี่เดินขยี้รุ่นน้องนะคุณเอกนะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวดูขยี้อยู่ไม่อยู่
กดเข้าไปครับเบียดเข้าไปครับตี วงในครับเสียบมาเสียบคืน
โอ้ย โต้ไหมลากมาแล้วโอ้โหตี
อีกคนหนึ่งขวาอีกคนหนึ่งเหวี่ยงมาเลย
เออ เขาเรียกว่าถอนละถอนโคนเอามาหักคอเททิ้งไปได้เอา แหมนึกถึงน้ำพริกกะปิแม่บ้านที่บ้านเลยเมื่อกี้หักคอจิ้มน้ำพริกนะ
อ่า
ดูหักอีกไหม
อ้าว
แหม ออกมาเบียดเบียดแล้วโดนหักล้มแบบนี้นี่จะเสียหายไหมคุณเอก
โอ้โหก้าวไปเสียบเลยครับ
โอ้โหทีมงานกองเชียร์นี่จากบนล็อกนี่อยู่ไม่ได้แล้วครับสามสาวนี่มาอยู่ที่มุมครับตรงโซนเชียร์แล้วครับขอบเวทีครับคุณเอก
ลุยต่อครับพี่ติ๊บลุยต่อครับ มา
โอ้โห
อ่าเตะซ้ายโดนแทงคืนมาตีเข่าขวามาครับเอาเสียบคืน
ยังตัดสินใจยังฟันธงอะไรไม่ได้นะ ยกหน้ายังมีนะครับด้วยเกมแบบนี้นี่อะไรเป็นไปได้ทั้งหมดครับ เพราะว่ากินกัน นิดเดียวครับคุณเอก
ใช่ครับ
อ่า มึงทีกูทีครับ สถานการณ์ดีเป็นใครคนนั้นคุมได้ครับ แต่ว่ายัง ไม่ใช่ว่าจะชี้ชัดและแน่นอนแล้วครับมาถึงตรงนี้เตะแล้วคา โดนขวางคืนเหมือนกันเอา ก็ดีกันคนละอย่างแล้วครับได้คนละทีแยบซ้ายแล้วเตะขวาไปเอา ซ้ายโดนไปปลายแล้วก็ขวาสวนตุ้มมาเป็นขวัญใจชุดนี้ถือว่าดูดีครับคุณเอก
อืม หลุดปุ๊บก็เจอเลยครับเตะซ้ายเข้าไปก่อนครับสุวัฒน์เล็ก นายครับตีขวาเข้าไป
อีกหนึ่งนาทีครับ บนเวทีนี่ช่วงเวลาเสี้ยววินาทีสิบวิหมดได้นี่ก็เจ๋งนะครับคุณเอก เร่งแบบนี้นี่เดี๋ยวดูครับช่วงยี่สิบวินาทีนี่มีใครเป็นลมไหมขวางแล้วตีครับสุวัฒน์เล็ก ขวัญเพชรขวัญใจเองก็พยายามยื้อครับไม่ยอมเหมือนกัน
อืมสุวัฒน์เล็กก็เบียดเข้าไปครับมีหมัดดักไว้ก่อนเพชรขวัญชัยเอาเตะเข้าไปครับ
โอ้ ได้ลูกขยัน
จะเทจะเทได้ เอาจนได้
หมุนเป็นลูกข่างเลยครับสาวๆที่มุมนี้กระโดดตัวลอยครับ อ้าวหล่นเหมือนกันเอาเซ่ ใช่ไหมก็หล่นเหมือนเดิมดีแบบนี้
อ่าจังหวะจะไปแทงเขาครับ
อ้าว
ตัวเองเสียหลักล้ม เตะซ้ายเข้าไปครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูนะล้มไปเมื่อกี้นี้ยุบหรือเปล่าคุณเอก ทำเขาล้มหลายทีได้เฮสะใจแต่โดนล้มบ้างโอ้แต่อย่างนี้อย่างนี้พอได้หายเหนื่อยครับเอาเขาลงสามตัวเองลงที่เดียวหมดยกที่สี่ ยกหน้ามาดูครับว่าใครจะมีแรงให้ล้มได้อีก ดูกัน
อ่าชิงดำครับยกสุดท้ายครับเดินลุยต่อเลยครับสุวัฒน์เล็ก
จริงๆแล้วมันไม่ห่างนะบรรยากาศสถานการณ์ ปล่อยตัวมาเสียเปรียบนิดๆหน่อยๆออกมายกนี้อาวุธ ชนะ ก็ก็เปลี่ยนเกมได้นะ
ครับ
ที่พูดแบบนี้เพราะใจเพชรขวัญชัยไม่แผ่วไม่ผ่อนแล้วครับ แบบนี้นี่ต้องบอกว่าทรงดีครับ เริ่มต้นได้สวยต้องดูครับว่าสุวัฒน์เล็ก จะขยับอย่างไรบ้างครับดอกเมื่อกี้นี่ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าเสียเปรียบไปแล้วครับเอามาได้เอาเคลียร์ได้ ดูจังหวะสุดท้าย แหมดูสิ จะพูดยังไงล่ะจังหวะสุดท้ายมันแบบนี้คุณเอก
อืมกำกึ่งครับกำกึ่ง
โยกกันไปขยับกันไป ขยับปุ๊บซ้ายมาแล้วครับสุวัฒน์เล็ก เพชรขวัญชัยขวาขึ้นเหมือนกันครับไม่ยอมโดนฟรีๆพูดง่าย เบียดเบียดแบบนี้เตะโอ้ชุดนี้สวยครับหมัดแล้วแข้ง โอ้โหโต้ซ้ายคืนได้เหมือนกันครับ แม้แต่อาการนะ
อ่า
เปรียบเทียบเลยชุดเมื่อกี้เทียบกันคนละทีคนละชุด
อ่าเดี๋ยวดูครับใครออกอีกครับอ่าเตะมาเตะคืนครับ
ติดบังทั้งคู่
เตะซ้ายไปครับ
เอาได้โอ้โห
แล้วแหม่
บังได้ก็จริงแต่ทรงมันนะเนาะ
ครับผมเสียหลักนิดนึง
อ่าเอายัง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 ได้ลุ้นอีกนาทีครึ่ง
อ้าวเสียบไว้ก่อนครับ บิดมาแล้วเทเลยครับ
หักอ้าวเอาเซ ยกที่แล้วมึงหักกูลงมึงได้เปรียบ
<laughs>
กูหักมึงลงบ้างได้ดูได้เอาไปไง
มีเลือดกำดำไหลมาหน่อยด้วยนะครับที่มุมแดงนะครับ
โอ้โห อ้าวล้มทีเดียวพอหรือเปล่ามันต้องเอาอีก ยกที่แล้วไปล้มเยอะเอานะ สุวัฒน์เล็ก อย่าไปมั่นใจอะไร ขยับอีกคุณเอกเอาบิ้วหน่อยเร็ว อย่าไปจ้องเสียดายเวลา
เตะไม่เตะครับก็แหมกลัวหลุดกลัวหลวมด้วยครับ
อืมแต่ยกที่แล้ว ยกที่แล้วล้มไปหลายทีไงต้องชดเชยหน่อยสิชดเชยหน่อย
อ้าว
โอ้ยเอา ไม่ยอมกันครับตรงนี้สามสิบวินาที
บีบหัวใจครับ บีบหัวใจอีกแล้วครับท่าน ค่อยๆขยับเข้าไปครับสุวัฒน์เล็ก
เพชรขวัญชัยดูมั่นใจครับ ส่วนและเองอย่างที่คุณเอกบอกแล้วครับเนี่ยครับขยับเข้าไปกลัวจะพลาดกลัวจะเพียงพล้ำครับ
อืม
เพราะมันเบียดไง
ครับ พลาดปุ๊บนี่แหม่ดอกเดียวนะ
อ่า โอ้บีบหัวใจอีกแล้วครับ มวย ศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงสองวันนี้ครับ
โอ้
หมดยกสุดท้ายครับมา
ย
เป็นแอคชั่นสุดสวยครับก่อนปิดเกมครับ
อ้าวเดี๋ยวดูครับคะแนน คู่สุดท้ายของเราครับแต่ต่อยกันพี่ติ๊บ
มา
ถือว่าสุดยอดทั้งคู่นะ
ชื่นชมชื่นชมแต่ว่าเดี๋ยว
ทั้งสุวัฒน์เล็กและก็เพชรขวัญชัยครับ
ชื่นชมนักมวยทั้งคู่แต่ตอนนี้หลายทุกคนรอชมครับ รอชมใบคะแนน ใบที่สอง เห็นแล้ว มาเดี๋ยวดูครับเหมือนสองคู่ที่ผ่านมาไหมเหมือนไม่เหมือน ออกแน่ว่าออกน้ำเงินครับคุณเอก
อ่าเป็นเพชรขวัญชัยนะครับ เอา